ประนมกรแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงเกล้าเนาจิตใจ เบญจางคประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกริกแก่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระราชวัชรธรรมภานี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัสสีเจ้าอาวาส พระอุปัชฌาย์ พระมหาสมพงษ์กันตธรรมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูป ธรรมสวัสดีน้องสามเณรทุกรูป และเจริญพรไปยังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระนิรินทร์อภิวันธนากร ชาคลธรรมโม เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย เอกัตถุกนิติกนิบาต ผสมสิกขาสูตร ว่าด้วยไตรสิกขาสูตรที่ 1 ภิกษุทั้งหลาย สิกขาบท 150 ทั้งยังมีเกินขึ้นไปอีกนี้ ที่กุลบุตรผู้ปรารถนาประโยชน์ศึกษาอยู่ มาถึงวาระที่จะยกขึ้นแสดงเป็นข้อๆตามลำดับทุกกึ่งเดือน สิกขา3ประการนี้เป็นที่รวมของสิกขาบท 150 นั้นทั้งหมด สิกขา3ประการอะไรบ้างคือ 1. อธิศีลสิกขา 2. อธิจิตตสิกขา 3. อธิปัญญาสิกขา สิกขา3ประการนี้แลเป็นที่รวมของสิกขาบท 150 นั้นทั้งหมด ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิพอประมาณ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ ภิกษุนั้นล่วงละเมิดสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง ออกจากอาบัติบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะในการต้องอาบัติและการออกจากอาบัติเล็กน้อยนี้ เราไม่กล่าวความเป็นคนไม่เหมาะสมแก่มรรคผลไว้ แต่สิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ สมควรแก่พรหมจรรย์ ภิกษุนั้นมีศีลประจำตัวและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น ศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไปเธอจึงเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนและจะสำเร็จสมโพธิในวันข้างหน้า ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์ มีปกติทำสมาธิพอประมาณ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ ภิกษุนั้นล่วงละเมิดสิกขาบทเล็กน้อยบ้างออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะในการต้องอาบัติและการออกจากอาบัติเล็กน้อยนี้ เราไม่กล่าวความเป็นคนไม่เหมาะสมไว้ แต่สิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์ ภิกษุนั้นมีศีลประจำตัวและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง เธอจึงเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียวก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์มีปกติทำศีลสมาธิให้บริบูรณ์มีปกติทำปัญญาพอประมาณ ภิกษุนั้นล่วงละเมิดสิกขาบทเล็กน้อยบ้างออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะในการต้องอาบัติและการออกจากอาบัติเล็กน้อยนี้เราไม่กล่าวความเป็นคนไม่เหมาะสมไว้ แต่สิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์ ภิกษุนั้นมีศีลประจำตัวและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไปเธอจึงเป็นโอปปาติกะปรินิพพานในภพนั้น ไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีปกติทำศีลให้บริบูรณ์มีปกติสมาธิให้บริบูรณ์ มีปกติทำปัญญาพอประมาณ ภิกษุนั้นล่วงละเมิดสิกขาบทเล็กน้อยบ้างออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะในการต้องอาบัติและการออกจากอาบัติเล็กน้อยนี้เราไม่กล่าวความเป็นคนไม่เหมาะสมไว้ แต่สิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์ ภิกษุนั้นมีศีลประจำตัวและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ใดทำได้เพียงส่วนย่อมให้สำเร็จได้บางส่วน ผู้ทำได้บริบูรณ์ย่อมให้สำเร็จได้บริบูรณ์ ด้วยประการฉะนี้แลเรากล่าวว่าสิกขาบททั้งหลายไม่เป็นหมันเลย ปฐมสิกขาสูตรจบ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการคณะพระอาจารย์เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ที่จบไปแล้ว